ครับมาดูบังโคลนได้ที่บังโคลน ใครรู้จักบ้าง ศิลปินศิริศิลป์เกาะโพบ๊อบมาเล่นี่มีมาหนึ่งคู่สั่งมาไว้บังโคลนหน้านะครับ อันนี้เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยฝีมือนี้มาตรฐานมากนะ คือวาดนี่ได้เหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอันที่ผมเคยใส่ติดรถมาละไง ที่ใส่ติดรถ อันเดิมนี่เห็นไหมใช้มา 2 ปีกว่าละยังสวยอยู่เลยนะ แค่มันมีฝุ่นมีอะไรเฉยเดี๋ยวล้างไปก็เนียน ก็อันที่มาใหม่จะไปใส่บังโคลนหน้านะครับนะ ก็จะได้เป็นบ๊อบมาเล่โหอันนึงไม่ถูกนะอันนี้ถือว่าอายุเยอะแล้วแหละนะครับ ผมไม่เคยเจอตัวจริงหรอกแต่รู้ว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะมีฝีมือและสไตล์การวาดที่ถูกใจผม นี่ยังถือว่าเป็นการสไตล์การวาดที่ใช้ handmade นะ ซึ่งใน ยุคที่เป็นยุคดิจิตอลแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรใช้เป็นระบบสกรีนอะไรก็ตามแต่นะ print screen ไปนะ แต่ผมคิดว่า มันก็การวาดมันก็ยังเป็นความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับนะ handmade ครับ